แหลมเลยครับ
ใส่ยากนะ อันนี้คือแก้ปัญหาเรื่องอาการรถแข็งกระด้างครับพี่น้อง บอกเลยว่าทำคนเดียวยากไหมมันก็ยาก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันนี่ครับไอตัวสีเหลืองๆนี่ครับคืออะไรรู้ไหมช่าง อันนี้เขาเรียกว่าตัวยอมันเอ้ยไม่ใช่ ตัวยกไอ
บอกลมยิงเลย
ยกเผาเป็นตัวช่วยนะครับ อ่าเพื่อจะให้ ไม่ไม่หล่นมาข้างล่างมากจนเกินไปนะครับ เราจะได้มีช่องว่างในการทำงานสะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาก็เรียกว่า จานเบรกหลังนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าแหนบครับแหนบตัวนี้ไม่หมดหนึ่งแผ่นนะครับสองสามสี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกั้นกลางระหว่างแหนบนะครับ เพื่อให้มันเกิดช่องว่าง ให้มันนิ่มนะครับเพราะรถคันนี้แข็งลูกค้าบอกว่าโอ้เวลาขับ แข็งกระด้างมากครับพี่น้อง มันไม่นุ่มอ่ะ อ่าตอนนี้ก็มาตั้งแต่แล้วความนุ่มของท่านก็จะกลับมา การขับขี่ก็จะดีขึ้น โอ้ช่างนี้สุดยอดเลยอ่ะมือจับตีนถีบตามองหูฟังจมูกดมกลิ่นทำงานทีเดียวสัมผัสทั้งห้าเลยนี่หัวหน้าช่าง ไปดูดิว่ามือจับตามองตีนเหยียบโอ้ย
ดูโลเลย
<laughs> ฮะรู้จังหวะมันหรือเปล่า รู้สิใช่ไหม อ่าสาย เอ บี เอส ถอดปลั๊กเรียบร้อยไม่มีการหลุดการฉีกการขาดแน่นอนครับพี่น้อง บอกเลยว่าช่างเราสุดยอดอยู่แล้วครับพี่น้อง ทีมงานเรามีหลายทีมนะครับไม่ว่าจะทีมช่วงล่างทีมยางทีมตั้งศูนย์แล้วก็ทีมใส่โช้คนะครับ ถ้าใส่โช้คก็จะเป็นนู่นแหละครับช่างเปาช่างโจด้วยนะครับอ่าทำได้ดีมากครับเรื่องโช้คนะครับ อ่าอันนี้เลยเดินหน้าถอยหลังดูดิว่ามันเบาขึ้นไหม นะคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องพวงมาลัยหนัก แล้วก็ เปาขอดูไปเสร็จเขาหน่อยว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรไปบ้างจะได้วิเคราะห์
ปีกนกบนปีกนกล่าง สองอย่าง
อ๋อโอเค คันนี้ก็มีอาการเรื่อง รถวิ่งแล้วหนักนะครับพวงมาลัยหนักเราก็แก้ไขได้นะครับอย่าช่างจันดูแลให้นะครับ นะช่างจันจริงๆก็ไม่ได้ลงมือทำหรอกแค่วิเคราะห์งานแล้วก็ให้ทีมงานเราทำตามที่ช่างจันวิเคราะห์แล้วก็บอกเขาด้วยว่าเออค่าคันนี้ยี่ห้อนี้เป็นแบบนี้ต้องวิเคราะห์แบบนี้นะอ่าคนที่อยู่กับช่างจันก็มีแต่คนที่มีความรู้นะครับ คนที่มีความรู้แล้วก็จะได้รู้เพิ่มเติมอีกคนที่เก่งมาจากที่อื่นมาอยู่กับเรา ก็จะได้แบ่งเบาแบ่งปัน วิชาให้กันและกันนะครับ นะ เอฟ ซี ครับใครจะดัดแหนบมาเลยครับ ช่างที่ดัดแหนบใครนอดดัดแหนบ
ผมมีกันดัด
โอ้เจ้าบดัดแหนบปาด
แน่นอนบ่
สุดยอดเลยครับการดัดแหนบนี่เห็นอย่างไรนะครับบอก เอฟ ซี เขาเนี่ย
ดัดให้มันทอกันครับ
ได้ไม่ทอกัน ถูกต้อง วันนี้การดัดแหนบเนี่ยครับ
เอาลงเอาลงทอกัน
ขึ้นต้องขึ้นทอกัน
เป็นหรือเรื่องคืนทอกัน
วันนี้การดัดแหนบนี่มันต้องใส่ยางดัดเอาค้อนดัดหรือว่าเอาเหล็กดัด
เอาให้เราเลีกอัด
ไฮโดรลิกอีกต่างหาก ต้องวางให้ถูกตำแหน่งพร้อม
ครับ
เขาดัดนี่ไล่ไปเรื่อยๆบ่
ไล่ไปเรื่อยๆครับ
ถ้าคนมาเป็นนี่ได้ประเด็นแน่นอน
อันนี้ดับดับสามเทียนี่
ถ้าสามเสือ
จากโค้งมานี่นี่เทียหนึ่งนี่เทียหนึ่งฝ่ายเทียหนึ่งสามเทีย
อ๋อนี่คือสูตรในการดัด
ครับ
ครับการดัดแหนบเนี่ยถ้าว่าลูกค้าเพิ่นอยากเฮ็ดเอง แต่เพิ่นบ่มีเครื่องดัดเพิ่นถอดเองได้เด้เพิ่นมีเครื่องมือมีประแจถอดแหนบออกมา เอาค้อนมันงันๆให้มันเอียงมันงอได้บ่คิดว่า
บ่ได้ครับ
แม่นบ่
แหนบนี้มันแข็งมากครับ
แข็งขึ้นจังนั้นบ่
แข็งแข็งคักเลยนั่น
<laughs> เฮ้ยอันนั้นก็แข็งเนี่ย เออ อันนั้นก็คือเครื่องมือในการงัดแหนบดัดแหนบนะครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ ไฮดรอลิกเป็นไฮดรอลิกจากตันก่อน
หกสิบตันครับ
หกสิบตัน แต่ว่าดัดได้สบายเลย
ครับสบาย
ดัดแล้วก็ต้องมาประกอบเป็นว่าครับโอ้ยพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ แต่ที่สำคัญนี่เป็นยังที่ต้องใส่เครื่องนี่ ตัวซอยนี่
อันนี้ผมไม่ได้เลื่อยครับทางก่อมาเลื่อย
บ่แม่นว่าถ้าเขาบ่มีตัวนี้ข้ามซอยนี่คิดว่าสิเฮ็ดยากบ่
อันตัวนี้มันเตียงมันเฮ็ดยากครับมันต้องลงกับพื้นมันต่ำต้อง
แม่น ตอนมีสามขาห้อง
นั่นครับครับมีสามขาลอง
แต่ว่าเขามีตัวนี้ห้องก็เฮ็ดงานง่ายขึ้น
ง่าย
แม่นครับพี่น้องถูกต้องครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เนาะไปสิมาดัดแหนบกับมาโหลด
ครับ
มื้อนี้ดัดจะคันหนึ่งเหรอ
วันนี้ครับขั้นแรกครับโอ้
สองคันแม่นบ่
แต่สองขั้นสองขั้น
สามกับคันอยู่พุ่นอีกคันหนึ่งยี่สุ
สามขั้น
คันที่สามก็รู้สึกว่าอ่าอันนั้นเฮ็ดไป
ครับ
อ่าช่างเก่งช่างเก่งพอดีมีคนอยากถามเร็วเร็วมานี่ก่อนเร็วจะถามว่ารถที่กระจกไม่ขึ้นน่ะช่างเก่งทำยังไงอ่ะ ตอบก่อน คืออย่างนี้มันมีรถคันหนึ่งเป็นรถของอ่า
ตำรวจ
ตำรวจสนสามโคกเรานี่แหละ มีปัญหาเรื่องกระจกไฟฟ้ามันไม่ขึ้น ทีนี้เลยถามว่าพี่ปกติรถตำรวจอ่ะ ไปซ่อมที่ไหน เขาว่าเขามีอู่ประจำซ่อมแต่ต้องรออาทิตย์หน้าบางทีก็หลายวันถึงจะได้ไปซ่อมเขาว่างั้น เอาอย่างนี้ช่างจันดูแลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วช่างเก่งใช้เวลาซ่อมกี่วันกี่นาทีกี่ชั่วโมง
โอ้ยประมาณยี่สิบนาที
ใช้เวลาทำยี่สิบนาที
เสร็จ
เสร็จ
หรือกระจกหรืออะไรออกหมด
อ๋อทำให้ตำรวจก็คือทำให้ฟรีเนาะเพราะว่า
รถรถขากระจกมันหลุดไม่ได้ใส่
อ๋อ
รถมันหวาน
ครับปกติถ้าเป็นรถทั่วไปเราก็คิดค่าแรงเป็นพันเนาะช่างเก่งเนาะ
ครับผม
แต่วันนี้เราดูแลให้ฟรีเพราะว่าทางทีมงานตำรวจเขาก็มาดูแลร้านเราให้ฟรี
ครับผม
ดูแลเรื่องความปลอดภัย นะ แล้วก็ส่วนเราก็ดูแลให้ตำรวจฟรีเหมือนกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ
ครับผม
โอเคก็เหมือน เอฟ ซี เราเนี่ยบางที เอฟ ซี มาทุกวันมาทุกอาทิตย์เขามีหลายคันรถพ่อบ้างรถแม่บ้างรถลูกบ้างลูกสาวบ้างลูกเขยบ้างข้างบ้านบ้างบางทีเอามาหลายๆคันเราก็โอ้คนที่มาบ่อยเนาะเราก็ลดราคาให้ บางสิ่งบางอย่างเราก็ทำให้ฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ใครน้อยเจ้าของรถ
ครับผม
อ๋อสวัสดีครับผม
จันเหรอครับ อ๋อสวัสดีครับอ๋อ
สวัสดีครับ พอดีผมกำลังตรวจงานให้เมื่อกี้เขาใส่ไปแล้วมันบ่ถูกต้องผมได้ให้เขาแก้ไขให้ไหม
ครับครับ
แล้วตอนนี้ถูกต้องแล้ว นะ
โอ้แข็งมากกระด้าง
ใช่ครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ไส้หมดเลยเนี่ย
<laughs> มาที่นี่ทำจบไปหลายคันแล้วพี่
ครับครับ
อาการเลือกแข็งกระด้างทำที่ผมเนี่ยจบแน่นอน รถสี่ประตูกับแคปพวกตระกูลโตโยต้าแข็งหมด รถสี่ประตูนะ มันเอาแหนบของรถสองประตูมาใส่เพราะแหนบมันเยอะหนึ่งสองสามสี่ มันเป็นตัวจังหวะข้ามรุ่นถ้าเป็นตัวล่าสุดปัจจุบันเขาจะมีแหนบแค่สามแผ่น ตัวนี้มีแหนบสี่แผ่นก็คือตรงนี้ครับ
บอกว่าเก้าไหม
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ถ้าแหนบสี่แผ่นมันจะเป็นรถกระบะวีโก้ที่ เป็นแคป แต่ถ้าเป็นรถสี่ประตู มันจะเป็นแหนบสามตัว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารถสี่ประตูกระบะมันสั้น มันทุกของประมาณสองตันได้ไหม
ใช่
ไม่ได้ รถสี่ประตูมันทุกของสองตันไม่ได้เพราะว่า กระบะมันสั้น แต่ถ้ารถสองประตูกระบะมันยาวมันทุกของได้เยอะ เขาก็เลยดีไซน์มาว่ารถสี่ประตู มันต้องนิ่มกว่าสองประตู จริงไหม เราเลือกซื้อรถสี่ประตูเพื่อว่าให้ครอบครัวเราเพราะเราครอบครัวใหญ่ เราก็ต้องให้ลูกให้คนที่เรารักนั่งในแคปสบายๆมีแอร์ทั้งทั้งหมดในครอบครัวเรา ส่วนข้างหลังก็ไว้ใส่ของเล็กน้อยนี่คือคนที่เขาเลือกซื้อรถสี่ประตูเพราะว่ารถสี่ประตูการเลือกซื้อคือหนึ่ง ภาษีแพง ราคารถสูง แต่ทำไมเราถึงต้องซื้อล่ะเพราะเราครอบครัวใหญ่เราเป็นห่วงคนในครอบครัวใช่ไหมล่ะเราก็เลยต้องใช้รถสี่ประตูแต่ในเมื่อซื้อมาแล้วมันแข็งกระด้าง เราก็เห็นใจคนนั่งเนาะ ใช่ แล้วบางที ไอ้รถแข็งป่ะต้องเปลี่ยนโช้ค รถแข็งอ่ะต้องทำนู่นทำนี่บางทีทำแล้วมันไม่จบ
ไม่จบ
ถามว่ารถแข็งกระด้างเปลี่ยนโช้คจบไหมไม่จบ ทีนี้เรามามองนึกภาพให้ดีๆนะว่า แหนบที่มันแข็งกระด้างอยู่เนี่ยแหนบมันนอนกับ อ่าสี่ตัวนะมันรับกันอยู่นะครับ แล้วแหนบมันให้ตัวไม่ได้ ต่อให้โช้คดีแค่ไหนมันก็ไม่ทำงานเนื่องจากว่าแหนบมันไม่ทำงาน เวลาเราวิ่ง ตกหลุม แหนบมันมันมันไม่ยอมขึ้นลงอ่ะ
อ่าไม่ขึ้น
อ่าแหนบมันตรงอ่ะขึ้นแหนบมันใช่แล้วแหนบมันไม่ให้ตัวไม่มีช่องว่างให้ตัวเลย พอแหนบไม่มีช่องว่างให้ตัวปุ๊บแหนบก็ไม่ทำงาน พอแหนบไม่ทำงานปุ๊บโช้คทำงานไหม
ไม่ทัน
ไม่ทำเพราะว่าโช้คมันเอามายึดกับเต้าแหนบใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่
ถ้าแหนบมีการขึ้นลงให้ตัวได้ประมาณสามนิ้วสมมติหรือว่าสองนิ้ว
จะวิ่ง
โช้คก็จะมีการให้ตัวได้เหมือนกับแหนบ ถ้าแหนบให้ตัวไม่ได้โช้คก็ให้ตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นต้นเหตุอยู่ที่ไหน นั่นแหละ <laughs> นี่แหละหลายคนบอกว่าว่ารถแข็งใส่โช้ครถแข็งใส่โช้ค เขาลืมมองข้ามว่าเป็นที่แหนบ เอาง่ายๆนะว่าถ้าแหนบแข็งนะ ถอดโช้คออกเลยไม่ต้องมีโช้ค เอามือกดขยม มันยังขยมไม่ได้เลยเพราะมันแข็ง เพราะแหนบมันแข็ง นี่นี่มาดูนี่เห็นไหมมันเกิดช่องว่างแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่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 
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนแรกต้นนี้กับต้นนี้นั้นแนบสนิทเลย
ตรงนี่แหละ
อ่าไม่มีช่องหายใจเลยแข็ง บอกเลยว่าแข็ง เพราะว่าช่างจันวิเคราะห์แล้วคำนวณแล้วว่าถ้าทำแบบนี้ นุ่มแล้วพี่จะบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้นะมาทำตั้งแต่ซื้อป้ายแดงแล้ว จริงไหมครับ
จริงครับจริงครับ
ขับแข็งมาตั้งกี่ขับขับแข็งมากี่เดือนแล้ว
โอ้โหเอาง่ายๆผมตั้งแต่ผมออกรถมาในสามปีกว่าก็คือแบบอย่างนี้เลย
ขับอย่างนี้มาตลอดเลย
ตลอดเลย
พี่ก็เลยคิดว่ารถเขาดีไซน์มาแบบนี้มันคงแก้ไขไม่ได้
ใช่เพราะผมไปที่ศูนย์แล้วศูนย์บอกว่า มันเป็นปกติของมัน
อ้าว
มันเป็นอย่างนี้ไปลองขับมาแล้ว
โอ้
เขาไปลองทางเรียบ
นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้เราต้องทนใช้
คนใช้โอ้โห
อะอย่างนี้ถ้าพี่มีเพื่อนที่ใช้รถรุ่นเดียวกันพี่อยากจะบอกเพื่อนไหมว่า รถที่มันแข็งไม่ได้แข็งมาจาก อะไรนะ จากสภาพรถที่มาแบบนี้มันสามารถทำให้นิ่มได้
ใช่
แล้วหลายคนเอาไปโหลดเห็นไหมที่ว่า ซื้อรถสูงมาแล้วก็ย้ายแหนบ
อ่าใจแหนบ
ย้ายแหนบเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อแก้ปัญหาให้มันนิ่ม
ให้นิ่ม ใช่
แต่ บางคนชอบรถสูงอ่ะผมต้องการซื้อรถสูงทำไมผมต้องโหลดอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าผมชอบรถสูงอยู่แล้วทำไมผมต้องโหลดแต่ถ้ารถสูงแล้วมันนิ่ม มันก็น่าใช้ จริงไหมครับ
จริงครับโอ้ผมวิ่งทางไกลผมเหนื่อยมากขับรถทีนึงอ่ะโอ้โหอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆเรื่องจริง
ผมเจอทางปูนอย่างเงี้ยแหละโอ้โหเราเนี่ยใช่
จริงๆครับบอกเลยว่าหลายคนเจอปัญหาแบบพี่แต่ไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนหลายคนเจอปัญหาแบบนี้ไม่รู้จะแก้ที่ไหนบางคนบอกว่าเฮ้ย
เหนื่อย
มันทำได้จริงเหรอ ตอนนี้มีคนมาทำที่ร้านช่างจันแล้วประมาณห้าร้อยคันไม่มีกลับมาแก้สักคัน พี่ว่าคะแนนจะสิบคนจะได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาลังเลเราว่าเฮ้ย ถ้าทำแล้วจะดีหรือเปล่าทำแล้วมันจะโอเคหรือเปล่า ลองให้ไปง่ายว่าทำไปห้าร้อยคัน ไม่เคยมีคันไหนมาแก้ ไม่เคยมีคันไหนบอกว่าช่างเอาคืนสภาพเดิม ไม่เคยมีเลย แล้วพี่คิดว่าเขาพูดมาแบบนี้ พี่สบายใจไหม
สบายใจ
อ่าบางคนว่าช่างจันน่าจะมีรถให้ผมลองขับดูว่าทำแล้วมันเป็นยังไง มันนิ่มจริงหรือเปล่าบางคนพูดนะว่าอยากให้ช่างจันมีรถลองขับ มีรถยี่ห้อเนี้ยทำเรียบร้อยแล้วนะจอดไว้หน้าบ้านให้ผมลองขับก่อนถ้าผมไม่ลองขับผมจะไม่ทำคือมันไม่มีอะไรการันตีแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเขาทำไปแล้วห้าร้อยคัน ทุกคนไม่มี ถอดออก นี่คือสบายใจ นะครับแล้วก็คนพิสูจน์ผมนะอย่างพี่ชอบรถสูงอยู่แล้วก็เลยซื้อรถสูง
ครับ ก็สูงใช่
แต่พอรถแข็งกระด้างไปบอกว่าพี่พี่ต้องย้ายแหนบนะ จะย้ายทำไมก็เราชอบรถสูงอ่ะ ความชอบไม่เหมือนกันถ้าผมชอบรถเตี้ยผมซื้อรถเตี้ยแล้วราคาก็ถูกสี่ประตูก็มีตัวเตี้ยใช่ไม่ใช่ อ่านี่คือความจริงเลยนะ ผมเห็นหลายคันแล้วว่า ซื้อสูงมาโหลดเตี้ย นั่นแหละเพราะว่าความชอบมันต่างกัน เราชอบแบบไหนเราเอาแบบนั้นเลยมาที่ช่างจันจบแน่นอนนี่แหละครับ
แล้วผมติดตาม
ถึงได้มีคนติดตามเยอะ
ผมติดตามทั้งจันทร์มานี่ไงผมรู้ว่าตั้งแต่มันจบอย่างนี้ผมคือผมดิ่งมาที่นี่เลย
ครับ
ผมดิ่งมาเลยแล้วพอสวรรค์ตรงนี้นะผมดิ่งโดยตรงมาเลยนะ
<laughs> ดิ่งมาตรงเลย
ดิ่งโดยตรงตอนแรกบอกจะพาแฟนไปไหว้พระ
ครับ
แต่บอกว่าเดี๋ยวไปหาช่างจันทร์ก่อนเพราะว่าผมขับรถมามันเหนื่อย
ครับ
เนี่ยนะผมเนี่ยเจ็บปวดท้องเนี่ย
ครับ
เพราะมัน ตึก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 มันดีดหมดเลยอะถ้าวิ่งมันโค้งอย่างเงี้ยโค้งโค้งโค้ง
ครับ ใช่มันโค้งด้วยมันกระแทกด้วย
มันสะบัดท้าย
<laughs>
ไม่จบผมเคยไปเปลี่ยนโช้คมาแล้ว
ก็ไม่จบ
ไม่จบมันอยู่ที่บ้านเลยโช้คใส่มาแค่อาทิตย์เดียว
บางคนนะหมดโช้คไปประมาณสิบต้นครับ
ห้อง
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริง
หมดเงินไปกับโช้คเป็น ประมาณสี่ห้าหมื่นก็มีไม่จบ
อย่างผมหมดไปแล้วประมาณเนี่ยหมื่นกว่าแล้วครับ
หมื่นกว่าไม่จบอีก
ไม่จบนี่ไง
อ่าแล้วแปลกใจไหมมาหาช่างจันแค่หลักพันแต่ทำไมถึงจบเราต้องมีหลักการ
ใช่หลักการ
เราต้องมีเหตุและผล
ครับ
การทำงานไม่มีหลักการไม่มีเหตุและผลบอกเลยว่าไม่จบ มีอยู่คนหนึ่งเขาเล่านิทานให้ฟัง มีคนทำงานทำแหนบอย่างนี้แหละให้มันนิ่ม ผมทำไม่เป็นหรอก ผมไม่มีความรู้แต่ผมพอขันน็อตได้แต่พอพอใส่ได้พอขันออกได้แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดทำให้สะอาดที่สุดทำให้เรียบร้อยที่สุด แล้วรู้ไหมว่าการทำแหนบเนี่ยต้องยังไงไม่รู้ ขอแค่เจ้าของรถสั่งผมมาผมทำให้นี่คือคนที่หนึ่ง คนที่สองคือช่างจันช่างจันมีความรู้ว่าแหนบเนี่ยมันทำงานยังไง ทำยังไงถึงจะให้มันนิ่ม แล้วทำยังไงมันถึงจะเกาะถนนแล้วโช้คยี่ห้ออะไรเอามาใส่แล้วมันถึงจะ เข้าโค้งดีเกาะถนนดีแล้วก็นุ่มแล้วก็หนึบ ช่างจันมีความรู้ตรงนี้ แต่ช่างจัน ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งวันสมมติ อ่าคุณจะเลือกใครในระหว่างคนที่ทำดีที่สุด สะอาดที่สุดเรียบร้อยที่สุดทำทุกอย่างที่เจ้าของรถสั่งผม ระหว่างคนนั้นกับคนคนนี้ นะพี่เลือกใครอ่าสมมติ
ผมว่าเดี๋ยวคนจบดีกว่า
<laughs> อ่าเลือกคนที่จบ
วันเดียวดีกว่า
ถูกต้องเลือกคนที่มีความรู้ดีกว่า บางสิ่งบางอย่างคนที่ ไม่มีความรู้แต่พูดหวานพูดน่าเชื่อถือว่าเออ ผมทำไม่เป็นนะแต่ผมจะทำให้ดีที่สุด คำพูดนี้มันดีนะแต่มันขัดกันเข้าใจไหม
ครับ
คำพูดทุกอย่างเชื่อไหมว่าถ้ามีอะไรแตกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันบ่งบอกอะไรบางอย่าง ผมขับรถไม่เป็นนะแต่จะพยายามขับ จริงไหม
จริงครับ
อ่าผมไปไม่ถูกหรอกแต่ผมจะไปให้ได้ นี่นี่คือคำว่าแต่จริงไหม <laughs> อะไรก็ตามที่ใช้คำพูดแล้วมาลงท้ายด้วยคำว่าแต่ ให้พี่ชั่งกิโลไว้เลย คือชั่งใจ นี่นี่ผมทำแบบนี้นะ
ครับ
เหมือนลูกน้องมาสมัครงานช่างทำช่วงล่างได้ไหม ผมทำได้แต่ ผมห่างมันมาห้าปีแล้วเห็นไหม แสดงว่าคุณก็แสดงว่าคุณไม่ได้ จริงไหมครับ
จริงครับ
เออนี่แหละอะไรก็ตามนะคำพูดนี้มันเอามาใช้ได้เลยใครที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์ฟังอยู่ก็เอาไปลองประยุกต์ใช้ดูนะ
ครับ
พี่ขอบคุณนะครับสำหรับที่เดินทางมาไกลๆครับ
ครับผม
อันนี้คือเรื่องจริงเลยที่ผมพูดมา